สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับ วันนี้ ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่นะครับ ร้านอะไรนะ
เจนิดมือหนัก
เจนิดมือหนักนะครับเนี่ย
เนี่ยดูของเขาเยอะของเขาเยอะมาก
ตรงข้ามซอยโกมินนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะปักหมุดมาเลย ร้านเจนิดมือหนักนะครับ โอ้โหเยอะมากเนี่ยสี่สิบบาทไปหากินที่ไหนนี่ อยู่หน้าศาลเจ้าพ่อโกมิน อยู่หน้าศาลเจ้าพ่อโกมินเลยมีตีนด้วย
อ่ะถือ สีเนอะ ถือให้หน่อยหนูจะกินกันแล้ว
อันนี้ก็ให้คุณแม่ถือแม่ถือเองก็น่ะ
ถ่ายเก่ง
อย่าอย่าไปกดอะไรนะ
อ่า อันอันนู้นน้องสาวจ้ะ ไม่ไม่ไม่ค่อยยัดหาเลยนะถ้วยใหญ่ๆเลยจ้ะอ่า นี่อันนี้อ่าโก
อืม
อร่อยมากมากินได้เลย
ควาง อันนี้ลูกสาวคนเล็ก
อืม
ไม่ผิดหวังเข้ามาเลย
ค่ะ
ไม่น่าแบบ
ร้านเจนิดมือเติบไงเขาชื่อมือหนัก
มือหนัก
ร้านเจนิดมือหนักนี่ของเขาอร่อยมาก
น่า อืมเส้น
แล้วดูในแต่ละอย่างนะจ๊ะ
นี่ไม่ใช่นะพี่
สี่สิบบาทนะคะ พี่น้อง ดูเนี่ยเยอะเยิน
เส้น
วุ้นเส้น
ถือไปก่อนถือ
อืม
จ้ะ
จนกว่าจะกินเสร็จอ่ะ
เราลองให้ดู
เดี๋ยวดูลมเสีย
ได้เลยค่ะ
ว่าอร่อยไหม ลอง
อ่ะหวัดดีหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เออ
ยังไม่ถึงเวลาออกตัวเว้ยเดี๋ยวกูออกตัวก่อนเดี๋ยวให้กูดำน้ำก่อน
อืม อืม
เองหลุดตูดด้วย
อืมเฮ้ย
เดี๋ยวอีกพอเบาๆหนาวสักหน่อยก็จะลงตุ้มหาปลาตะเพียนแล้วนะจ๊ะ
อืม
ตอนนี้หนาวมาก
อร่อยมาก
ผู้เฒ่าลงน้ำไม่ได้กลัว <laughs> กลัวตะกิ้วเข้าท้อง
อร่อยมาก
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะลูก
อืม
โอเค
โอ้ยกินไอ้นี่อันนะ เรือโอ้ดิเฮ้ยหมูเยอะแยะนี่อืมเส้นเขาแบบเหนียวนุ่มมาก เส้นมีเหลือง สั่งมาสองก้อนเต็ม
อ่า
อื ม
ร้านร้านเขาอยู่ช่วง ช่วงอ่าศาล
ศาลเจ้าพ่อโกมิน
ศาลเจ้าพ่อโกมิน เนี่ยจ้ะ
ตรงข้ามเลย
ตรงข้าม ตรงข้ามศาลเจ้าพ่อโกมินนะจ๊ะ จะลุกไปถ่ายให้ดูก็ลุกไม่ไหว เจ็บเข่า <laughs> ในร้านเขามีทุกอย่างนะคะ มีน้ำ มีน้ำคงน้ำขวดเครื่องดื่มทุกชนิด
อืม
นี่จ้ะ
น้ำซุปด้วย อืม อืม อันนี้ลองชิมไปเลย อืม คือแบบว่า ไก่เขาแบบฟินมาก
โจ้ ไปถ่ายที่หม้อก๋วยเตี๋ยวให้หน่อย แต่ก็ตัดต่อเอานะคุณลูกนะ
มันไม่ตัดเราปล่อยยาวเลย
อืมไปยาวเลยไง
พูดถึงทำไลฟ์สดก็ดีจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาตัดเนาะ
อืม
ไลฟ์แม่งไปเลยจบจบ
อืม อืม เอา ไป
หิวแหละหิวป่ะ
อืม อืม เรื่องแบบ เพิ่งเจอเน้น
อร่อยมาก
อือหือ
เออเออ
อืมอืม
เอาละเอาละ
น้ำ เยอะแยะเขามีเกี๊ยวด้วยนะ
ร้านเราผักกระดูก ช่วยละ
อืมอืมสุดยอด
โอเคค่ะโอเคทุกอย่าง
อืม
ฟัง ลูกไปถ่ายหม้อก๋วยเตี๋ยวแป๊บนึง อ่ะเดินถ่ายไปด้วยจะได้ได้ฟิลลูก
คนเยอะนะครับ
ขอแก้วก๋วยเตี๋ยวอ่ะไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวบินมึงผิดนะมึงเอากากหมูมาสองอันไม่ได้
เดี๋ยวเขาบอกเขาสิ
อืม
แล้วเดี๋ยวเขาบอก
นี่นะครับก็ณเวลาประมาณสี่โมงเช้านะครับก็ตื่นสายนะครับวันนี้ก็ เตียนและเกียงที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูที่หม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับไม่มีอะไรเหลือเป็นที่เรียบร้อย ไป
นี่นะคะ นี่เจ้าของร้าน นี่เห็นไหมหม้อก๋วยเตี๋ยวเขา อร่อยมาก ฝากด้วยนะคะ ร้านเจนิกมือมือหนักนะคะ อยู่ตรงข้ามมือเติบเหรอ อยู่ตรงข้ามอะไรนะศาลเจ้าพ่อโกบิน
ใช่ตรงข้ามอะไร
เอ๊ะพูด